สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามที่ตรงนี้ แล้วก็กดแจ้งเตือนที่ด้านหลังตรงนี้ จากนั้นกดทั้งหมดตรงนี้ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตการถอนเงินของแอปแอปหนึ่งนะครับอ่าเป็นการถอนเงินเข้า wallet นะ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ หกสิบ บาทนะครับ ตรงนี้ผมถอนไปเมื่อเมื่อกี้เลยนะครับ ประมาณสักไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ เงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยตรงนี้เลยนะ หกสิบ บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในแอปกันนะครับ แอปที่ว่าเนี่ยก็คือแอป TikTok นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการถอนไปนะครับจำนวนเงิน หกสิบ บาทนะ แล้วเงินเนี่ยก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหาในส่วนของการถอนเงินเลยนะครับ ใครที่ยังไม่มีแอป TikTok เนี่ยก็สามารถกดลิงก์แล้วก็ไปดาวน์โหลดได้นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลย ส่วนใครที่มีแล้วเนี่ยก็สามารถมาทำภารกิจตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งจะเป็นภารกิจในส่วนของการเชิญเพื่อนนั่นเองนะ ก็ของรางวัลตอนนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ ของผมเนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะ แต่ละคนเนี่ยเท่าที่ผมเห็นก็คือไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็จะได้โบนัสด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ ของผมเนี่ยได้มา ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็จะมีด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็คือ แปดพัน บาทนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่มีแอป TikTok อยู่นะครับ หรือว่าใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ หรือว่าใครที่มีแล้วก็ลองไปเชิญเพื่อนดู เพื่อนๆสามารถลองเชิญได้นะครับ สามารถทำได้ทุกคนเลยนะ อยู่ที่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะทำหรือว่าไม่ทำ สามารถเชิญใน Facebook หรือว่าในตามคอมเมนต์ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะ เมื่อเพื่อนเราทำการกดลิงก์แล้วก็ใส่โค้ดเราปุ๊บ เราก็จะได้เงินมานะครับ ตามที่แอปกำหนดเลยนะ โอเค วิธีการเชิญเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ให้เราทำการกดเชิญตรงนี้นะครับ ให้เราทำการกดเชิญเข้าไปเลยนะครับผม โอเค มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราสามารถเลือกได้นะ ว่าจะเชิญผ่าน Facebook Messenger นะครับ ไลน์ เอส เอ็ม เอส แล้วก็อีเมลนะครับ แต่ที่ผมแนะนำก็คือคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ เป็นการคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปวางที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ เดี๋ยวเราลองมาดูประวัติที่ผมได้ถอนไปกันหน่อยนะครับ โอเค ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ผมถอนไปจำนวนอ่าหกสิบ บาทนะครับ จะใช้อยู่ที่ หกแสน แต้มนะครับผม ขั้นต่ำตอนนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ สาม บาทนะครับ แล้วก็สูงสุดเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อย บาทตรงนี้นะ แต่ถ้าเรามีเงินตรงนี้นะครับ เกิน หนึ่งร้อย บาท ผมคิดว่าน่าจะถอนได้มากกว่า หนึ่งร้อย นะครับ อ่า ไปดูก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ถอนไป หกร้อย กว่าบาทนะครับ ก็สามารถถอนได้นะ โอเค ส่วนช่องทางในการถอนเนี่ยก็จะมี True Money Wallet นะครับตรงนี้ แล้วก็พร้อมเพย์นะครับ แล้วก็โอนผ่านธนาคารได้นะครับผม ก็สามารถเลือกถอนได้เลยนะ ทั้งหมดที่ผมถอนไปก็คือ เจ็ดร้อยสิบสาม บาทแล้วจากแอป TikTok นะ โอเค ใครที่ยังไม่ทำเนี่ยก็รีบทำเลยนะครับ ตอนนี้ยังจ่ายอยู่นะ ส่วนใครที่ถอนเงินแล้วไม่เข้าเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปดูวิธีที่พี่ออนจีราแนะนำนะครับ วิธีนี้เนี่ยก็เป็นวิธีที่พี่ออนจีราได้เม้นบอกไว้นะครับ ก็ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูนะครับผม ซึ่งตอนแรกให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ รูปคนเมนูฉันตรงนี้นะครับ เมนูฉันตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่เมนูขีดสามขีดขวาบนตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็เลื่อนลงด้านล่างนะครับ จะเจอกับเมนูตรงนี้นะครับ รายงานปัญหาตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปนะ โอเค พอมาหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนมาที่เมนูตรงนี้นะครับ ก็คือ TikTok Bonus ตรงนี้นะครับผม หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันเลยนะ โอเค อ่ะ พอมาหน้านี้ปุ๊บเนี่ย ก็กดมาที่ตรงนี้เลยนะครับ เมนูที่สามตรงนี้นะครับผม ก็คือยอดเงินที่ถอนยังไม่เข้านะครับ นั่นเอง ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ พอมาหน้านี้นะครับ ให้เราทำการกดไม่ตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไป ต่อมาก็กดตรงนี้นะครับ ต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมไหม ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถอธิบายปัญหาที่เพื่อนๆเจอได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถอนเงินเลยไม่เข้าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับนะ แล้วก็กดส่งรูปภาพตรงนี้ด้วยก็ดีนะครับ ส่งรูปภาพที่เราทำการถอนเงินไปนะครับ ก็คือส่งประวัติที่เราทำการถอนเงินไปได้เลยนะครับ แอดมินจะได้ตรวจสอบนะ โอเค โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีแอป TikTok เนี่ย ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปผมเพื่อไปดาวน์โหลดได้นะครับ ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ แล้วก็รหัสแนะนำของผมด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะ โอเค ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ